สวัสดีครับผมอยู่กับต้อมนะครับ ต้อมจะพาไปนะครับ วันนี้ก็ตกปลาเหมือนเดิมหมายเดิมซ้ำครั้งที่ 4 นะครับผมก็น่าจะเป็นช่วงท้ายๆของการตกปลาละเพราะว่าจะส่งรอกตัวนี้ไปเคลมนะครับ ประกันหมดปีประกันหมดเดือนนี้มีนาเนาะก็จะส่งไปเคลมก่อน เพราะว่าถ้าไม่ส่งไปเคลมก็จะใช้ไม่คุ้มเนาะเนื่องจากหมุนแล้วมันรู้สึกขึ้นมือเดี๋ยวลองส่งไปเคลมเนาะใช้เวลาก็น่าจะนานอยู่อะก็ต้องลองส่งไปแล้วก็จะมารีวิวให้ดูเนาะว่าการส่งเคลมนั้นใช้เวลานานแค่ไหนนะครับ ก็วันนี้มาตกปลาก็ลืมดูปฏิทินนะว่าเป็นวันพระหรือเปล่า ปกติจะไม่ตกปลาวันพระนะครับ แต่เขาบอกกันว่าถ้าทุกข์ก็เป็นบาป ถ้าสุขก็เป็นบุญ ตกปลามีความสุขครับผม นั่นแหละ ก็น่าจะเป็นบุญนะผมว่า ขั้นแรกเราก็เซตเบรกกันก่อนเลย ก็ใครที่เพิ่งติดตามนะครับเพิ่งดูนะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผม กดหัวใจกดติดตาม กระดิ่งไม่ต้องกดก็ได้นะครับ มันจะได้ไม่ขึ้นรบกวนเนาะวันนี้มาหมายก็มาค่อนข้างจะสายเลยแหละ ฟ้าสว่างแล้ว นะปกติจะมาแบบฟ้าเกือบเกือบสว่างนะครับ แต่ก็โชคดีวันนี้ยังไม่เห็นมีใครมาจอดรถแถวนี้นะครับผมวันนี้เป็นวันหยุดร้านตัดผมนะครับ ก็คงจะทั้งวันแหละโอเคขั้นแรกแล้วก็เซตเบรกกันก่อนเลยเหยื่อที่เราใช้วันนี้นี่ เป็นเหยื่อยางนะครับผมทรงแปลกๆซื้อมาตั้งนานแล้วยังไม่ได้ใช้เดี๋ยวเรามาลองกันเนาะกับหมายช่อนคลองในวันนี้นะครับ ดูซิวันนี้จะได้เปิดแต้มไหมข้าวก็ยังไม่กินข้าวอยู่ในกระติกเดี๋ยวเราค่อยมากินกันนะครับผมเดี๋ยวไปลุยกันเลย การตีในวันนี้เราก็จะกวาดเป็นหน้ากระดานไปนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปหมายอื่นด้วยเนาะ เราก็จะ ใช้เวลากับหมายนี้ไม่นานมากนะครับ วันนี้ก็มีเวลาถึงบ่าย 2ตอนนี้ 6:30ละ เดี๋ยวบ่าย 2บ่าย 3เราก็ต้องกลับบ้านนะครับผม โอ้โห เรียบร้อยฮะ มันลากไม้ออกไปเลย วัดเอาตายแล้วกู ดู มีการลากต่อแล้วก็ขย้อนขย้อนนะ ไปแล้วไปแล้ว มาแล้วอะ ตัวแรกอะ เฮ้ย โอ้ย เห็นขนาดตัวแล้วใจอ่อนเลยวะ อยากให้ตัวใหญ่มาโฉบไปสักทีนะเนี่ย ตัวใหญ่มาโฉบสักทีไม่มันนะ เรียบร้อยฮะ ใช่ป่าวะ หรือว่าหมุนใส่ปลา อ๋อผมหมุนไม่โดนปลา ปวดแตกสิครับอย่างเงี้ย นี่ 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 ตัวน้อยก็ตัวน้อยปึ๊บเอาให้ แล้วมันก็ได้อยู่นะเนี่ย หรือว่าตัวเท่าเมื่อกี้เลยวะ ตากแดดก็ได้ ไหม ไม่ได้วะเจ้ายังไม่ผ่านเกณฑ์ตัวเกี่ยวปากบนอย่างสวยเลยคุณผู้ชม ไป ตอนแรกก็กะจะหวดหมดเลย แต่ดูทรงแล้วมัน เล็กไปอ่ะ สายมันวิ่งหรือเปล่าวะ สายวิ่ง ฮะ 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 อะไรวะเนี่ย เฮ้ย กูก็ก้าวขาถูกข้างแล้วนะออกบ้านอ่ะ หรือเปล่า งงอ่ะ อะไรวะ ไหลแบบ ออกอย่างสวย ต้องมีอะไรสักอย่างแล้ววันเนี้ย อย่างเงี้ย เห็นปะล่ะ เห็นหัวมันไหมพุ่งขึ้นมาโอ้โห ได้สักที อ๋อ อยู่ในนั้นไปก่อนนะจ๊ะ โอเคครับเดี๋ยวพักกินข้าวก่อนแล้วเราจะไปหมายต่อไปกันวันนี้อากาศเต็มใจเนาะ ไม่มีแดดแต่ก็ขออย่าให้ฝนมันตกเลยนะครับผมโอเค ก็ใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วกดติดตามให้ด้วยนะครับ คลองนี้ก็กัดดีครับผมฝีมือผมตกมั้งนะวัดไม่ค่อยอยู่เลยวัดหลุดนะครับอาจจะเป็นด้วยสภาพหมายข้างล่างมันรกเนาะเวลาส่งสายแล้วสายมันไปเกี่ยวนู่นนี่นั่นใต้น้ำนะครับก็อาจจะทำให้ปลาคายได้นะก็ ยังไงก็จะตกหนอนอยู่นะครับผมมันสนุกดีอะตกหนอน แต่ต้องใจเย็นๆครับผมตกหนอนใจร้อนไม่ได้โอเคไปลุย หมายสวยมากแต่ผมยังหาปลาไม่เจอเลยว่ะคุณผู้ชม มันก็มีไล่กัดนะแต่มันตัวน้อย อันนี้ก็เป็นหมายที่ลูกค้าร้านตัดผมแนะนำมานะ ว่าเห็นคลองอยู่ตรงนี้ แล้วไม่ใช่ใกล้ๆนะบ้านอะ เดี๋ยวนี้เหยื่อไหนก็กินยากหมดแล้วครับ เพราะหนอนเป็นที่แพร่หลายใครก็หันมาเล่นกัน ถ้ามันเคยเห็นเหยื่อแนวนี้มาแล้วมันก็จะไม่ค่อยกัดของเราละ หมายสวยอีกแล้วคุณผู้ชม มีปลาว่ะอีกแล้ว แม่งสวยทุกหมาย ปลาอยู่ไหน แล้วไอ้ตรงนั้นอีกอะที่มันเลี้ยงหมูอะเคยไปอยู่ใช่ไหม
ตรงไหนพี่ในคลอง
ที่ตรงไปแล้วก็ข้ามซ้ายไปอะ มันมีที่เลี้ยงหมูอยู่ที่นึงอะเส้นนั้นอะสวย แต่พี่ไม่ได้ตัวนะ เนี่ยถ้าตรงไปก็โผล่หนองอะไรวะหนองเซี่ยวที่พี่ไปตกเมื่อเช้าอะ ที่มันลอกใหม่อะ ปลาลงนี่หว่าเนี่ย <laughs> เห็นควันเห็นฝุ่นไหม ลมมันแรงดีจังวันนี้ ได้ยังอะ ได้หรือยัง ได้แล้วด้วย ไม่ตกแล้วนั่งดูอย่างเดียวดีกว่างั้นอะ ทั้งวันแล้วเนี่ย แล้วปิดเทอมแล้วเหรอ อ๋อไม่เห็นทักมาบอกว่าว่างวะพี่บอกว่าพี่ว่างวันอังคาร อะไร ฟู่ บนไม่เท่าไหร่ฟู่นะแม่งเหนื่อยถ้าฟู่อย่างเงี้ย นั่งแกะไปพี่นั่งแกะนานสุด3 ชั่วโมงเว้ย